และพริตตี้นักตักผู้ที่สามารถเข้ามาสู่รอบแจ็คพอตได้นั่นก็คือคุณนิ่ม ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าทั้งพละกำลังและดวงของเธอนั้นนำโด่งคนอื่นมาแทบทุกรอบเลยทีเดียวล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเธอจะสามารถคว้าเงินรางวัลจากทางรายการไปได้เท่าไหร่กันแน่ครับ ขอให้ได้เงินแสนนะครับ กติกาการแข่งขันในรอบ Golden Jackpot นักตักจะมีสิทธิ์เลือกแผ่นป้าย Golden Jackpot ซึ่งด้านหลังแผ่นป้ายจะมีเงินรางวัลคูณสูงสุดถึง 5,000 บาท จะมีเวลาในการตัก 30 วินาทีเท่านั้น ตักได้เท่าไหร่นำมาคูณกับจำนวนเงินที่เปิดแผ่นป้ายได้ ซึ่งเงินรางวัลรออยู่สูงสุดถึง 100,000 บาท
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกิโลทอง
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลย แน่นอนนะครับนี่อยู่ในช่วง Golden Jackpot ของเรากับสาวคนสวยน้องนิ่มครับ
และน้องนิ่มเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเรียบร้อยอ่อนหวานนุ่มนิ่ม
ใช่
แต่ว่าสามารถที่จะชนะตลอดเลยนะ
ใช่
คะแนนสูงตลอดเลยสำหรับแผ่นป้าย Golden Jackpot นะคะจะมีเงินรางวัลให้คุณคูณกับน้ำหนักที่คุณตักได้ในกิโลทองนะคะคูณ 1,000 ไปจนถึงคูณ 5,000 เลยขอให้คุณโชคดีแผ่นป้ายของเราพร้อมสำหรับคุณนิ่มแล้วค่ะขอเชิญแผ่นป้าย Golden Jackpot เชิญค่ะนิ่ม119 หมายเลขไหนดี
อะไรดีอ่ะ 7ก็ได้ค่ะ
หมายเลข 7 ค่ะ
7 ครับ Golden Jackpot ของคุณนิ่มวันนี้ คูณ 3,000 บาทครับ
นับว่า คูณพอสมควรเลยนะ
ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ
ไม่น้อยนะไม่น้อยแต่เรามาดูกันดีกว่าว่า 5,000 ที่คุณนิ่มตามหาเนี่ยอยู่ที่แผ่นป้ายไหน
และแผ่นป้ายที่เหลือหมายเลข1คูณ 1,000 หมายเลข2คูณ 2,000 หมายเลข3คูณ 3,000 หมายเลข4คูณ 4,000 หมายเลข5คูณ 2,000 หมายเลข6คูณ 1,000 หมายเลข8คูณ 5,000 หมายเลข9คูณ 1,000
ถ้าเกิดน้องนิ่มเนี่ยอยากจะให้แจ็คพอตแตกแล้วครับต้องสามารถที่จะตักกิโลทองได้หมด34 กิโลกรัมครับ
หน่วย ดูจากหน่วยก้านแล้วเนี่ยคุณนิ่มไม่ต้องกังวลเพราะว่าอุปกรณ์ในการตักของคุณนิ่มเรียกได้ว่าเป็น
ครับ
มากกว่า
อุปกรณ์ฮะ
หนักยิ่งกว่าในนั้น
ไม่หนัก
ได้อยู่ได้อยู่แข็งแรงอยู่
ได้อยู่ เป็นอุปกรณ์ชนิดพิเศษค่ะเรียกได้ว่าเป็นพลั่วทองคำมีไว้สำหรับผู้ที่อยู่ในรอบแจ็คพอตเท่านั้น
ครับ เหมาะสำหรับแชมเปี้ยนของเราเท่านั้นครับ
ค่ะ
คุณนิ่มพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพลั่วทองคำ
และไอเทมล้ำค่าของเราในรอบนี้นั่นก็คือพลั่วทองคำ มาดูกันนะครับว่าคุณนิ่มจะใช้พลั่วทองคำของเราตักทองกลับบ้านไปได้เท่าไหร่ มาเอาใจช่วยเธอกันนะครับ
คุณนิ่มครับคุณมีเวลา30 วินาที ถ้าแจ็คพอตจะแตกต้องตัก ขุมทรัพย์ทองคำให้ได้34 กิโลกรัม
ค่ะ
ขอให้คุณโชคดี ตักได้เท่าไหร่ เอากลับบ้านไปเลย
9 8 7เริ่ม
นุ่มนิ่มมากเลย
8 7 6
รอบเลยอีกรอบเลย
5 เร็ว เร็ว นุ่มนิ่มสมชื่อ
วิ่งเหมือนนกเพนกวินเลยเมื่อสักครู่เนี้ย นะ คือไม่หลุดคอนเซปต์ไงก็แบบว่าเป็นสาวพริตตี้แบบแนวน่ารักเรียบร้อยนะครับจะแบบว่าบูมวามก็ไม่น่าก็จะดูไม่ดี
เรียบร้อย คุณนิ่ม ช่วงที่เราตักอยู่เนี่ย ทำไมต้องคงคอนเซปต์ด้วยทำไมเราไม่แบบลุยมันเงินรางวัลทั้งนั้นเลยนะ
มันลุยแล้วค่ะ มันลุยแล้ว
ลุยแล้วได้เท่านี้
นี่ลุยแล้วเหรอ
ตอนตักคิดอะไรอยู่
มันเหนื่อย
แต่ก็เต็มที่นะ
เหนื่อย
ค่ะ
คือแบบว่าขาขยับเบาๆแต่เมื่อกี้ปีกจมูกบานนะตอนหายใจอยู่อะ
กลัวเหรอ
จมูกสองอันแยกกันหายใจอยู่แต่แขนเขาก็มีแค่นี้เองไงเขาก็ใช้แรงเท่านี้แต่ว่าไม่เป็นไรเขาคูณเงินรางวัลเยอะอยู่
ครับผม คูณเยอะอยู่นะครับในวันนี้หันกลับไปดูผลงานตัวเองพอใจไหมครับ
คุณนิ่ม พอใจไหมคะ
พอใจแล้วค่ะ
พอใจแล้วค่ะ
ครับผม
ไม่ไหว
หายใจลึกๆครับวันนี้
ค่ะ
Golden Jackpot ของคุณนะครับคูณ 3,000 บาทมาลองดูดีกว่านะครับว่า กิโลทองที่คุณตักได้ทั้งหมดจะรวมแล้วกี่กิโลกรัมเชิญครับ
เชิญค่ะคุณนิ่ม
แล้วกิโลทองที่คุณนิ่มตักได้ในวันนี้คือ
8.3
3 กิโลกรัม คูณ 3,000 บาทเป็นเงินรวมมูลค่า
24,900 บาท
ยินดีด้วยนะครับน้องนิ่ม
ยินดีด้วยถือว่าเป็นเงินรางวัล 20,000 ก็โอเคนะ 20,000
โอ้ย25ประมาณนั้นอ่ะ
โอเค
เอาไปทำอะไรครับ
อยากได้ controller ใหม่
Controller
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 อ๋อน้องนิ่ม
ดีเจ
เป็นดีเจอยู่ด้วยใช่ไหมครับผมตอนนี้คือเล่นอยู่ที่ไหนบ้างครับ
อ๋อยังไม่ได้เล่นค่ะตอนนี้เป็น
เล่นที่บ้าน
สมัครเล่นอยู่
ใช่แล้วก็แบบเป็นอีเวนต์อะไรอย่างงี้
ฝึกซ้อมอยู่
ใช่
ขัดเกลาฝีมือนะครับในอนาคตอาจจะได้เห็นนะฮะออกรายการทีวีเยอะแยะมากมายเป็นดีเจชื่อดังนะครับ
ค่ะ
วันนี้มาร่วมรายการกับเรารู้สึกไงบ้างครับนิ่ม
มีความสุขค่ะ
สนุกนะ
ค่ะ
สนุกนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับน้องนิ่มวันนี้กลับบ้านไปกับเงินรางวัล 24,900 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาร่วมสนุกกันได้ใหม่นะคะกับรายการของเราเรียกได้ว่าทั้งสนุกทั้งเอาเงินแสนกลับบ้านไปได้ง่ายๆแบบคุณนิ่มกับรายการกิโลทอง
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลย
วันนี้นะคะปุ๊กเปี้ยวเตรียมความพร้อมมาอย่างเต็มที่ค่ะเพื่อมาแข่งแล้วก็คว้าเงินแสนกลับบ้านนะคะ
วันนี้ก็พกความมั่นใจมาเต็มร้อยนะคะถ้าไวแล้วมั่นหน้ามั่นใจก็เจอกันได้นะคะ confirm
ขอบอกคู่ต่อสู้เลยนะคะว่าคุณหนาวแน่เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงถึกบึกและบึนค่ะ
ฉันไม่รู้นะคะว่าหน้าตาพวกเธอเป็นยังไงแต่เรื่องความไวเจอกันจ้า
ใครจะผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อลุ้นตักเงินแสนติดตามได้ในกิโลทองทุกวันพฤหัสบดี 4:45 ทางไทยรัฐทีวี